สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มาชมฝนตกกันนะคะพี่น้องชมฝนตกอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกในฤดูหนาว พี่น้องเอ้ยมาชมฝนตกด้วยกันนะคะ ตกแล้วค่ะตกแล้ว โอ้ย สงสารชาวนาเนาะ ตากข้าวอยู่ ข้าวยังไม่ได้เอาขึ้นยุ้งเลยพี่น้องเอ้ย สงสารชาวนาสงสารเพื่อนๆ ส่วนของเจ๊ตุ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ของเจ๊ตุ่มก็โดนฝนเหมือนกัน แต่โดนไม่เยอะ โดนนิดหน่อย แต่ของเพื่อนๆนี้ช่วงนี้โดนหนักเลย โอ้สงสารชาวนานะคะพี่น้อง ฝนมาตกในฤดูหนาว ชมฝนนะคะพี่น้องชมฝนตกในฤดูหนาว ดูก้อนเมฆว่าจะตกไหมจะตกไหมก็ตกจริง ๆ ด้วยนะคะ ตกแล้วค่ะ พี่น้องตกแล้ว ฝนลงฤดู ตกในฤดูหนาว ฟังเสียงฝนค่ะพี่น้อง ชมฝนนะคะพี่น้อง ฝนตกในฤดูหนาว ฟ้าร้องด้วยนะคะ ฝนตกในฤดูหนาวนะคะ ดูนก นกบิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ